คาร์บอนเดล รัฐอิลลินอยส์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุด เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ร้าน International Store ไปดู เดี๋ยวจะพาไปดู มันจะมีของที่เป็นของคนเอเชีย หลายๆประเทศขายอยู่ที่นั่น คนมาเลเซียเป็นเจ้าของ เดี๋ยวไปดูค่ะ ขับรถจากบ้านมาคาร์บอนเดล ประมาณ 30 กว่านาที ถึงแล้ว International Cookery เป็นร้านเล็กๆ ประมาณ 3 คูหาห้องแถว น้ำปลาบ้านเรา โซนนี้เป็นผลไม้กระป๋อง ซุปคนอก็มี ได้หลายอย่างแล้ว กลุ่มนี้เป็นเครื่องปรุงสำเร็จ มีทั้งของไทยแล้วก็ของเวียดนาม ไทยก็มี ขาย ร้านขาย เข้มฉายก็มี มะละกระป๋อง นี่มะละกระป๋อง เจอแล้วไม้เสียบลูกชิ้น ข้าวหอมมะลิบ้านเรา มีไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็มด้วยนะ แต่เป็นของจีน กุนเชียงก็ของจีนเหมือนกัน ลูกชิ้นแล้วก็อาหารแช่แข็งอื่นๆ อันนี้ของโปรด เต้าหู้ปลา ซื้อกินบ่อย เจอแล้วน้ำมะขามเปียก กะทิชาวเกาะ ซอสบ้านเราทั้งนั้นเลย แวะมาดูของสด แต่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ต้องมาซื้อช่วงที่ของมาใหม่ๆ ถึงจะสด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะซื้อเก็บไว้ที่บ้านบ้าง เผื่อวันไหนหมดมุก ขนมหวานก็มีนะ อันนี้ไม่แน่ใจของเกาหลีหรือของญี่ปุ่น อ่านไม่ออก นี่เป็นเครื่องปรุงอาหารสำเร็จ กะปิค่ะ ซอสพวกนี้ยี่ห้อคุ้นเคยดี อยู่เมืองไทยซื้อกินประจำ เครื่องแกงสำเร็จก็มีเหมือนกัน มีหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทให้เลือก เสร็จเรียบร้อยก็มาต่อคิวจ่ายเงิน เสร็จแล้วก็ต้องไปหาซื้อของกินของใช้ให้ตาไม้บ้าง ห้างนี้เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดของเมืองที่เราอยู่ มีแค่ชั้นเดียว ที่นี่ไม่มีอาหารทะเลสด มีแต่แช่แข็ง มาเจอปลานิล ซื้อกลับไปทำกับข้าวดีกว่า มาซื้อข้าวสาร ข้าวสารที่นี่จะถูกกว่าร้านเอเชีย ผักชีที่เขาขายจะไม่มีราก แต่ต้นหอมมีราก ชอบซื้อไปตัดแล้วก็เอาไปจิ้มดินไว้ ให้มันงอกขึ้นมาใหม่ นี่กระเทียมจีน กลิ่นจะไม่ฉุนเหมือนกระเทียมไทย บางช่วงมะนาวกับเลมอนจะถูกมาก ชอบซื้อตุน เนื้อสัตว์ที่นี่ราคาจะขึ้นอยู่กับ demand และ supply เราชอบซื้อในช่วงลดราคา วันนี้เจอเนื้อหมูลดราคา เดี๋ยวซื้อไปทำลูกชิ้น พริกหวานพวกนี้สีสดจนไม่กล้าจะกิน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปคิดเงินแล้วก็จ่ายตังค์เอง ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังกลับบ้าน ก็ได้ของที่ต้องการมาครบถ้วนแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านไปทำกับข้าว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไรกินมั่ง ถ้าดูวิดีโอแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
บางส่วนก็ใส่ถุงซีล แช่แข็งไว้กินคราวหน้า ได้น้ำมะขามเปียกมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้น ย่างเสร็จเรียบร้อย